เจริญสุขท่านสาธุชนและท่านผู้ฟังผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการธรรมะสู่สันติ พบกันเป็นประจำ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีแห่งนี้ ซึ่งรายการนี้ก็เป็นรายการธรรมะของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนำเสนอธรรมะอันเป็นสาระในการดำเนินชีวิตแด่ท่านสาธุชนเป็นประจำ ส่วนวิทยากรประจำรายการของเรานั้นก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นวิทยากรประจำนอกจากนั้นก็ยังมีพระเถราจารย์ นะ เป็นวิทยากร เสริมเข้ามาทำให้รายการของเรามีสีสันขึ้นมาอีก ซึ่งวันนี้ก็จะขอนำท่านผู้ฟังเข้ามาศึกษาธรรมะในส่วนของ ผู้ที่ได้รับ ยกย่อง ว่าเป็น อุบาสิกาผู้เลิศ ในฝ่าย บำรุงหรืออุปถาก ในพระพุทธศาสนานี้ แต่ก่อนที่จะติดตามรับฟังนั้นวันนี้วิทยากรประจำรายการของเราก็คือพระอาจารย์มหามนตรีขันติสาโร ปริญญาธรรม9ประโยค ก่อนที่สาธุชนจะรับฟังอาตมาก็ขอนำประวัติของพระอาจารย์มาฝากท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่ง พระอาจารย์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่3ธันวาคม พุทธศักราช 2478 ณ ตำบลบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม และมีโอกาสได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดเกาะแรด ตำบลบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม เมื่อวันศุกร์ที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2508 โดยมีพระครูสุวัติธรรมประภาสวัดลำพญาเป็นพระอุปัชฌาย์ สำหรับการศึกษานั้นพระอาจารย์สอบ ได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค ณ สำนักเรียนวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพเมื่อปีพุทธศักราช 2518 สำเร็จการศึกษาพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาครุศาสตร์จากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเมื่อปี 2519 สำเร็จ ปริญญาโทสาขาวรรณคดีอังกฤษ จาก วิทยาลัย BHU ประเทศอินเดียเมื่อปีพุทธศักราช 2524 สำหรับการงานทางด้านคณะสงฆ์ของพระอาจารย์นั้นเมื่อปี 2514 เป็นกรรมการตรวจข้อสอบบาลีสนามหลวง และปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนบาลีประโยคปท.4 ถึงประโยคปท.8 ณ สำนักเรียนวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร และเป็นอาจารย์พิเศษ สอนบาลีประโยคปท.5 และปท.6 ณ สำนักศาสนศึกษา วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี นี่คือประวัติโดยสังเขปของวิทยากรประจำรายการของเราวันนี้ ที่จะมาให้ธรรมะแก่ท่านสาธุชนในเรื่อง ยอดหญิงในพระพุทธศาสนา ส่วนเนื้อหาของธรรมะจะเป็นเช่นไรนั้น ขอเชิญท่านผู้ฟังมาตั้งใจสดับรับฟังพร้อมกัน
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะได้บรรยายธรรมเรื่องยอดหญิงในพระพุทธศาสนา คือวิสาขามหาอุบาสิกา เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเสริมสร้างปัญญาบารมีของสาธุชนทั้งหลายสืบต่อไป ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พึงทราบว่าทานในพระพุทธศาสนามีสองอย่าง คืออมิสทานหรือวัตถุทานประการหนึ่ง ธรรมทานประการหนึ่ง การบริจาคให้วัตถุสิ่งของ ทั้งที่เป็นทรัพย์สินเงินทองสิ่งของนอกกาย ทั้งที่เป็นสิ่งของที่รักและหวงแหนมาก อย่างเช่นอวัยวะเลือดเนื้อแขนขาดวงตาเป็นอาทิ ทั้งที่เป็นวัตถุสิ่งของที่รักและหวงแหนมากที่สุด อย่างเช่นการสละชีวิต ทานดังกล่าวมาทั้งหมดนี้จัดเป็นอมิสทานหรือวัตถุทานประการหนึ่ง ส่วนธรรมทานได้แก่การให้สิ่งที่มิใช่วัตถุสิ่งของ เป็นการบริจาคให้ในส่วนจิตใจ เป็นต้นว่าการสอนหนังสือ การแนะนำ การแนะแนว การแสดงธรรม การให้อภัย การแสดงน้ำใจอย่างเช่นการกล่าวคำว่าขอโทษ ขอบคุณ ขอบใจ รวมทั้งการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ชักชวนชนร่วมในกิจกรรม การบุญกุศล เหล่านี้ทั้งหมดจัดเป็นธรรมทานประการหนึ่ง การให้ทานทั้งสองอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอานิสงส์ไว้ซึ่งมีปรากฏอยู่ในกินตตสูตรสังยุตตนิกายสคาตวรรคความว่า อันนโทพลโทโหติ วัตโทโหติวันนโท ญาณโทสุขโทโหติ ทีพโทโหติจักกุโท โซจะสัพพะทโทโหติ โยตถาติอุปัสยัง อมตันทโทจะโซโหติ โยธัมมะมนุสาสติ บุคคลให้ข้าวน้ำคือให้กำลังกายาบุคคลให้เสื้อผ้าเท่ากับว่าให้ผิวพรรณให้ยานพาหนะตัวท่านจะมีสุขสันต์ให้ประทีปเป็นทานย่อมมีตาปราดฝ้าฟางผู้ให้ที่อาศัยชื่อว่าให้ของทุกอย่างผู้สอนทำชี้ทางชื่อว่าให้สิ่งไม่ตาย อานิสงส์ดังกล่าวมานี้จะเกิดมีแก่ผู้บริจาคให้ด้วยใจเสียสละ ตัดความตระหนี่ถี่เหนียวในจิตใจของตนออกไป มองเห็นประโยชน์ยิ่งใหญ่ มีน้ำใจเสียสละอย่างแท้จริง ตั้งใจเสียสละ มองเห็นอำนาจประโยชน์แล้วจึงทำให้เกิดการบริจาคขึ้น อานิสงส์ก็ย่อมมีมากเป็นธรรมดาข้อนี้สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสไว้ซึ่งมีปรากฏอยู่ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตความว่า มาตาปทายีลปเตมนาปังอาคัสธาตาลปเตปุนักขังวรสธาตาวรลาภีจะโหติเศษท่านตโทเศตมุเปติท่านัง ผู้ให้สิ่งชอบใจก็ย่อมได้สิ่งชอบใจสิ่งดีที่ท่านให้ย่อมได้สิ่งดีเช่นนั้นผู้ให้สิ่งดีเลิศได้สิ่งเลิศเช่นเดียวกันให้สิ่งประเสริฐสรรก็ย่อมได้สิ่งนั้นแล ถ้ามุ่งถึงเจตนาการบริจาคทานจะสำเร็จผลแก่ผู้ให้ ต้องประกอบด้วยเจตนาบริจาค3 วาระ ดังคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่มีปรากฏอยู่ในอังคุตตรนิกายจักกนิบาตความว่า ปุเพวทานาสุมโนทาทังจิตตังปสาทเย ทัตตวานาวอัตตมโนโหติเอสายัญญัตสสัมปทา ก่อนให้จิตใจชื่นบานกำลังให้ทำจิตให้ผ่องใส ครั้นให้แล้วชื่นอกชื่นใจในทานที่ให้ไปแล้ว นี่แลเป็นความถึงพร้อมแห่งการบริจาคทานที่ให้ผลสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นผู้บริจาคทานก็ย่อมจะได้รับอานิสงส์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นที่จะได้รับทานจากการบริจาคของเราไป เป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับทั้งสองฝ่ายข้อนี้ได้ในโบราณบาษิตที่ว่าสุขโทสุขัตท่านังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นย่อมถึงตน อีกประการหนึ่ง ผู้ให้ทานได้ชื่อว่าเป็นผู้มีน้ำใจอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้ที่ควรแก่การให้ เป็นที่รักของประชุมชนทั่วไป ไม่ตกระกำลำบากมีมิตรสหายมากมายในที่ทุกสถานแม้จะวายปราณไปแล้วจะมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าเกิดมาชาติใดจะไม่รู้จักคำว่าไม่มีตลอดชีวิต นอกจากนี้ผู้บริจาคทานยังชื่อว่าผู้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา และจะได้ประสบสิ่งที่ตนปรารถนาทั้งด้านวัตถุทานและธรรมทานในกาลทุกเมื่อ ในเรื่องนี้อาตมาภาพจะนำเรื่องราวของยอดหญิงในพระพุทธศาสนา นามวิสาขามหาอุบาสิกา มาเล่าให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับฟังกันเป็นตัวอย่าง วิสาขามหาอุบาสิกาเป็นธิดาของธนัญชัยเศรษฐี อยู่ที่เมืองพัทยะแคว้นอังคะ อันเป็นแว่นแคว้นเล็กๆอยู่ในความครอบครองของแคว้นมคธ ที่พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ปกครอง ต่อมาพระเจ้าประเสนทิผู้ปกครองแว่นแคว้นโกศลทูลขอพระเจ้าพิมพิสาร ขอให้ธนัญชัยเศรษฐีย้ายนิวาสถานไปตั้งอยู่ในที่ไม่ไกลเมืองสาวัตถีมากนักคือเมืองสาเกตในแคว้นโกศล วิสาขาเป็นสตรีผู้มีบุญมากเพราะได้มีโอกาสสดับพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่ยังอยู่ในวัยรุ่น เธอเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยเบญจกัลยาณีผู้มีความงาม5อย่างคือ 1. ผมงาม คือเมื่อไม่เกล้าผมจะยาวลงไปประชายผ้านุ่งปลายผมงอนช้อนตั้งขึ้นถึงเบื้องบนศีรษะ งามดังแววหางนกยุงนี่คือสตรีผู้มีผมงาม 2. เนื้องามคือมีเนื้อเหงือกสม่ำเสมอมิดชิดหุ้มฟันได้สนิทดีมีสีสุกปลั่งดังผลมะพร้าว นี่คือสตรีผู้มีเนื้องาม 3. ฟันงาม คือมีฟันขาวสะอาดสม่ำเสมอเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ห่างกันบานสังที่เขาขัดแล้วจัดระเบียบไว้ฉะนั้น นี่คือสตรีผู้มีฟันงาม 4. ผิวงามปราศจากไฟฟ้าราคีไม่มีด่างพร้อยไม่มีแม้แต้มแมลงวันหากเป็นสตรีมีผิวขาวก็งามราวดอกกันนิกาถ้าเป็นสตรีผู้มีผิวคล้ำจะมีสีสนิทดังดอกอุบลฉะนั้น นี่คือสตรีผู้มีผิวงาม 5. วัยงามสวยไม่ส่าง แม้จะผ่านการคลอดบุตรมาแล้วตั้ง10 ครั้งก็ยังสาวพริ้งอยู่รู้มิรู้วาย นี่คือสตรีผู้มีวัยงาม เมื่ออายุได้16 ปี วิสาขามหาอุบาสิกาต้องแต่งงานกับปุณณวัฒนกุมาร บุตรชายของมิคารเศรษฐี มีเรื่องราวที่ควรจะเล่าไว้ในที่นี้ว่า ตอนที่เศรษฐีส่งพวกพราหมณ์ไปเสาะแสวงหาสาวงามเบญจกัลยาณี ตอนที่นั้นฝนกำลังตกหนักทีเดียว สาวบริวารของวิสาขามหาอุบาสิกา500 นางต่างพากันวิ่งจ้าละวันเพราะกลัวเปียกฝน แต่วิสาขามหาอุบาสิกาเดินทอดน่องไปตามปกติ พวกเขาจึงหาอุบายที่จะเห็นความงามแห่งฟันและคารมของสาวงามผู้นี้จึงถามว่า แม่นาง ดูช่างไม่ทุกข์ร้อนปล่อยให้ฝนเปียกปอนไปทั้งร่างอย่างนี้เล่า ได้สดับคำพูดของวิสาขามหาวสิกาว่า ความจริงนะดิฉันมีพละกำลังมากกว่าหญิงบริวารผู้นี้เสียอีก เหตุที่ดิฉันไม่รีบวิ่งไปก็ด้วยเกรงว่าดิฉันน่ะเป็นธิดาของตระกูลใหญ่ ถ้าไม่รักษาจรรยามารยาทปราศจากความเป็นกุลสตรีจะมีความงามแต่ไหน อีกประการหนึ่ง ดิฉันเป็นธิดาเศรษฐีตะลีตะลานวิ่งไปหากพลัดล้มลงแขนขาหักพิการไปจะคุ้มค่ากับการที่บิดามารดาสู้สาเลี้ยงดูทนุถนอมนางแก้วตาแก้วใจดังใดเล่า อันหนึ่งประเภทที่ไม่ควรวิ่งมีสี่ประเภทด้วยกันคือ 1. พระราชามหากษัตริย์ทรงเครื่องอลังการเต็มยศ วิ่งไปคล้ายสามัญชนหางามไม่ 2. ช้างมงคลประดับอาภรณ์เต็มที่หากวิ่งรีไปจะงามอย่างไรได้ 3. นักบวชผู้สงบกายวาจาใจงามด้วยจริยวัตรหากเผลอสติวิ่งไปย่อมไม่งาม อีกทั้งจะถูกชาวบ้านตำหนิตีเตียนเอาว่า เป็นพระเป็นสมณเณรยังคะนองอยู่อีกหรือ 4. กุลสตรี ผู้มีจรรยามารยาทเพียบพร้อมย่อมงดงามเมื่อเดินไปตามปกติธรรมดา พราหมณ์เหล่านั้นยอมรับความงามพร้อมของวิสาขามหาวาสิกา อีกทั้งพาทีไพเราะสนอโสดจับใจยิ่งนักจึงประกาศมั่น กำหนดวันแต่งงานตามฤกษ์ผานาที แต่งงานแล้วเมื่อถึงวาระที่จะต้องส่งตัวเจ้าสาวไปยังเรือนของว่าที่สามีธนัญชัยเศรษฐี ก็ต้องกล่าวสอนธิดาตามธรรมเนียมของลูกผู้ดีมีตระกูลโดยโอวาท10ประการดังนี้ 1. ไฟภายในอย่านำออก ได้แก่อย่าเอาเรื่องที่ไม่เหมาะสมในบ้านไปโพลธนานอกบ้าน 2. ไฟภายนอกอย่านำเข้า ได้แก่อย่าเอาเรื่องไม่เหมาะสมภายนอกบ้านก็มานินทาภายในบ้าน 3. ควรให้แก่คนที่สมควรให้ หมายความว่าผู้ใดยืมของไปแล้วใช้คืนควรให้แก่ผู้นั้น 4. ไม่ควรให้แก่ผู้ที่ไม่สมควรให้ หมายความว่าผู้ใดยืมของไปแล้วไม่ใช้คืนไม่ควรให้แก่ผู้นั้น 5. ควรให้ทั้งแก่คนที่สมควรให้และคนที่ไม่สมควรให้ หมายความว่า เมื่อญาติมิตรที่ขัดสนมาถึงเรือนชานของตนเราให้สิ่งไรแก่พวกเขาไปแล้วพวกเขาสามารถใช้คืนได้หรือไม่ก็ตาม เราควรให้แก่พวกเขาแท้เพื่อเป็นการสงเคราะห์ญาติตามหลักพระพุทธศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นมงคลอันสูงสุด 6. ควรนั่งให้เป็นสุข คือเห็นพ่อผัวแม่ผัวหรือสามีกลับจากธุรกิจการงานมาถึงบ้าน เราเป็นศรีสะใภ้ในบ้านควรลุกรับท่านตามฐานะและโอกาสอันสมควร ไม่ควรนั่งแฉะทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอะไรทำนองนั้น 7. ควรบริโภคให้เป็นสุข คือไม่ควรบริโภคก่อนพ่อผัวแม่ผัวและสามีจะเตรียมไว้ให้ท่าน ในฐานที่เราเป็นแม่บ้าน รู้สิ่งที่ท่านได้และไม่ได้ แล้วตนเองจึงบริโภคในภายหลัง 8. ควรนอนให้เป็นสุข คือไม่ควรขึ้นบนที่นอนก่อนกว่าพ่อผัวแม่ผัวและสามี ควรจะทำกิจที่ควรทำให้สำเร็จแล้วจึงขึ้นสู่ที่นอนในภายหลัง 9. ควรบำเรอไฟ หมายความว่าพึงอาทรต่อพ่อผัวแม่ผัวและสามี เสมือนหนึ่งว่ากองไฟ และเสมือนหนึ่งว่าพระยานาคราชฉะนั้น 10. ควรนมัสการเทวดาภายใน หมายความว่าพึงอาทรต่อพ่อผัวแม่ผัวและสามีเสมือนหนึ่งเทพยดาประจำเรือนฉะนั้น วิสาขามาวสิกาเป็นสตรีที่น่าสงสาร เพราะเข้าไปอยู่ในบ้านที่นับถือศาสนาของพวกชีเปลือย วันหนึ่ง พ่อผัวเชื้อเชิญชีเปลือยมารับประทานอาหารที่บ้าน ท่านจึงแจ้งว่าขอให้ลูกสะใภ้เข้าไปกราบพระอรหันต์ เธอดีใจ ที่จะได้มีโอกาสกราบพระอรหันต์ตามคำพูดของพ่อผัว แต่พอเข้าไปถึงบริเวณพิธี กลับไม่พบพระอรหันต์ตามที่ตนตั้งใจจะเข้าไปกราบ พบแต่พวกชีเปลือย จึงตำหนิติเตียนต่อหน้าพ่อผัวว่า พวกที่กล้าเปิดเผยแม้กระทั่งอวัยวะลับของตน จะเป็นพระอรหันต์ได้อย่างไรกัน คำพูดของเธอทำให้พวกชีเปลือยชี้หน้าดุด่านางว่าจงออกไปอีนางกาลกนี แล้วตำหนิติเตียนเศรษฐี จากนั้นก็ลุกขึ้นรีบออกจากเรือนไป เศรษฐีโกรธจัด แต่ทำอะไรนางไม่ได้ เพราะนางเป็นลูกผู้ดีมีตระกูล ต่อมาอีกวันหนึ่ง เศรษฐีกำลังรับประทานอาหารอยู่ วิสาขามาวสิกาปรนนิบัติท่านอยู่ ขณะนั้นพระอรหันตขีณาสพรูปหนึ่ง เดินบิณฑบาตมาถึงประตูเรือน เศรษฐีเหลือบเห็นก็แซงหันหลังให้ วิสาขามาวสิกาอดรนทนไม่ได้ จึงแกล้งพูดประชดว่า โปรดข้างหน้าเธอเจ้าค่ะพ่อผัวคนดิฉันกำลังกินของเก่า คำพูดนี้แทงใจดำเศรษฐี ท่านโกรธจัด พลางชี้หน้าดูด่านาง แล้วสั่งให้คนใช้ขับไล่นางออกจากบ้านไปเสีย ใครๆไม่อาจทำอะไรนางได้ เศรษฐีจึงให้เรียกพราหมณ์8 คน ซึ่งท่านนั้นใช้เศรษฐีบิดาของวิสาขามาอุบาสิกา ส่งมาให้ดูแลลูกสาว พร้อมกับบอกกล่าวให้ลงโทษวิสาขามาอุบาสิกา พวกเขาสอบสวนดูแล้ว ได้รับคำอธิบายว่า นางไม่ได้ตำหนิว่าพ่อผัวกำลังบริโภคอาหารเก่าเน่าบูดเสีย แต่ท่านกำลังกินบุญเก่า ไม่ต่อเติมเสริมบุญใหม่เอาไว้ เป็นนั้นว่าวิสาขามหาวสิกาพ้นผิดในเรื่องนี้ สำนางยังพัฒนาคุณในการให้ทานว่า ให้ผลแก่ผู้ให้ ผู้ที่ ทำให้เกิดมีใจไม่ตระหนี่ โอบเอื้ออารีต่อคนทั่วไปทั้งภพนี้และภพหน้า เศรษฐีซาบซึ้งในคำสอนของศรีสะใภ้ ถึงกับอนุญาตให้ถวายทานแด่พระสงฆ์มีพุทธเจ้าเป็นประธานที่บ้านเศรษฐี พระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วก็อนุโมทนา เศรษฐีได้สดับพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาจบแล้ว กล่าวสรรเสริญคุณูปการของศรีสะใภ้เป็นการใหญ่ วิสาขามหาวสิกาบำเพ็ญกุศลอยู่ในบ้านของมิคารเศรษฐีนั้นสมใจปรารถนา มีบุตรธิดาลูกสะใภ้ลูกเขยหลานเหลนรวมทั้งหมด120 คน แม้จะเข้าสู่วัยชราก็หามีผมงอกบนศีรษะแม้แต่เส้นเดียวไม่ ยังสาวพริ้งราวสาวรุ่นอยู่เป็นนิจ ผลงานสำคัญที่วิสาขามหาวสิกาสร้างไว้ในพระพุทธศาสนา คือบุพารามหาวิหาร ประกอบด้วย 1,000 ห้อง ชั้นบนและชั้นล่างอย่างละ500 ห้อง ที่เธอสร้างถวายพระบรมศาสดาใช้เวลาก่อสร้าง9 เดือน ค่าใช้จ่ายในการซื้อพื้นที่90 ล้าน ค่าก่อสร้างวิหาร90 ล้าน เตรียมทรัพย์ไว้ฉลองวิหารอีก90 ล้าน รวมทั้งหมด270 ล้าน ด้วยเหตุนี้วิสาขามหาวสิกา จึงได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นยอดแห่งอุปถายิกาในพระพุทธศาสนา เรื่องนี้มาในอรรถธรรมบทกตกนิกาย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับเรื่องราวของยอดหญิงในพระพุทธศาสนา คือวิสาขามหาอุบาสิกาผู้เพียบพร้อมด้วยความงามเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติของกุลสตรี เป็นลูกสาวที่ดีของพ่อแม่เป็นศรีสะใภ้ที่ดีของบ้านเป็นแบบอย่างแห่งแม่ที่ดีของลูกเป็นผู้เชิดชูสกุลวงศ์ ผู้บำเพ็ญบุญกุศลมาโดยตลอดจนได้รับยกย่องว่าเป็นยอดแห่งอุปถายิกาในพระพุทธศาสนา อาตมาภาพได้แสดงธรรมบรยายมาพอสมควรแก่เวลาณโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยใจให้ทุกท่านมีความเกษมสารสุขหันษาปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมโนหมายในสิ่งนั้นทุกประการเทอญขอเจริญพร
ที่ท่านสาธุชนได้รับฟังจบไปนั้นก็เป็น ธรรมบรรยายของพระอาจารย์มหามนตรีขันติสาโรปเรียนธรรม9ประโยคจากวัดปากน้ำภาษีเจริญในเรื่อง ยอดหญิงในพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะ อิงปุคลาธิฐานเป็นเรื่องราวของอุบาสิกาในอดีตที่ได้ประพฤติปฏิบัติคุณความดี บำเพ็ญบุญทานการกุศล จนได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศ ในฝ่ายอุปถายิกา ในพระพุทธศาสนานี้ ก่อนที่จะได้รับการยกย่องอย่างนี้ นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ได้บำเพ็ญบุญกุศลมาแล้วตั้งแต่อดีต นี้เป็นแนวทางในการบำเพ็ญคุณความดีว่าผู้ที่ได้รับยกย่องในปัจจุบันนั้นส่วนใหญ่จะต้องมีภูมิหลังที่ได้ประกอบบำเพ็ญบุญกุศลอย่างยิ่งยวดมาแล้วในอดีตถ้าเราศึกษาประวัติให้ลึกลงไปก็จะเห็นว่า ก่อนหน้านั้น มหาอุบาสิกาวิสาขานี้ก็เคยนะได้เห็น อุบาสิกาที่ได้รับยกย่องจากสำนักพระพุทธเจ้าในสมัยพระเจ้าปทุมุตตระ นะเสร็จแล้วก็มีความชอบอกชอบใจ ในการที่อยากจะได้รับยกย่อง อย่างอุบาสิกาคนนั้นบ้าง ก็ได้เริ่มบำเพ็ญบุญกุศลมีการนิมนต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ไปฉันไปบำเพ็ญบุญกุศล ถึง7วัน นะเสร็จแล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาว่าขอด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญนี้ขอ ข้าพเจ้าจงได้รับยกย่องเป็นผู้เลิศ ในฝ่าย สาวิกา ในส่วนของการอุปถากในพระพุทธศาสนาใน ของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป พระพุทธเจ้าปทุมุตตระก็ได้เล็งขายพระญาณเห็นก็ได้พยากรณ์ว่า มหาวิสาขาอุบาสิกานั้นจะได้เป็น สาวิกาผู้เลิศในส่วนของอุปถาก ในพระพุทธเจ้าในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ นี้ก็เป็นความเป็นมาของบุคลาธิฐานอิงธรรมะ ในการสร้างสมคุณความดีที่สารธรรมจากทางรายการวันนี้นำมาฝากท่านผู้ฟัง ก่อนที่จะจากกันวันนี้อาตมาขอแจ้งข่าวกิจกรรมการเผยแพร่ธรรมะของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามที่สาธุชนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาสัมมาปฏิบัติได้มีการ เจริญ ภาวนาธรรมอบรมกายวาจาใจโดยการควบคุมพระกรรมฐานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาโกศลเถระและ หลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามที่มีเปิดสอนก็ที่ศาลาการประเรียนวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เฉพาะวันอาทิตย์ ที่2และที่3ของเดือนนั้นก็ที่ศาลาการประเรียนวัดสะเกต ราชวรมหาวิหารกรุงเทพ ส่วนที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามนั้น ก็มีเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ต้นเดือน และวันอาทิตย์ปลายเดือนสาธุชนสามารถเข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมได้ถ้าอยู่ในระยะช่วง เวลาเข้าพรรษา เฉพาะวันธรรมสวนะนั้นสาธุชนสามารถมาอยู่ค้างคืนมาปฏิบัติธรรมรักษาอุโบสถศีลได้1วัน1คืน ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่อบรมณวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามได้ ส่วนการเผยแพร่ตามสื่อต่างๆในปัจจุบันนี้ รายการธรรมะของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามนั้นก็ออกอากาศ ทางสถานี โทรทัศน์ ช่อง 9 อสมท ทุกวันพุธ สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเป็นประจำทุกเดือนเป็นรายการธรรมะปฏิบัติและธรรมะบรรยายนำเสนอโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ส่วนทางด้านสื่อทางด้านรายการวิทยุนั้น ก็มีรายการธรรมะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณอีกเช่นกันก็คือรายการปาฐกถาธรรม ที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ทุกๆวันอาทิตย์สัปดาห์ที่3ของเดือนตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 8:30 น.เป็นประจำทุกเดือนท่านใดสนใจก็สามารถติดตามรับฟังได้ และยังมีรายการธรรมะสู่สันติ ที่ออกอากาศเผยแพร่ไปทั่วประเทศ ซึ่งมีมากกว่า30สถานีทั่วประเทศทุกภาคของประเทศไทย นะ ก็ออกอากาศ ระยะเวลา30นาทีเหมือนกับรายการวันนี้ นะก็มีออกอากาศอยู่ทั่วประเทศ นะในส่วนของรายการธรรมะสู่สันติที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจัด เป็นรายการธรรมะให้ท่านสาธุชนได้ศึกษาสัมมาปฏิบัติเป็นประจำเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องในหลักธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นการศึกษาเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อเข้าถึงบรมสุขที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อเข้าถึงแล้วก็เข้าถึงบทแห่งความไม่ตายก็คืออมตังปะทังหรือ เมื่อปฏิบัติให้จิตสงบ ถึงระดับแล้วก็เข้าถึง นิพพานังปรมังสุขัง อันนี้คือข่าวกิจกรรมการเผยแพร่ ธรรมะของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามตามสื่อต่างๆที่สาธุชนสามารถติดตามรับชมรับฟังได้ดังที่แจ้งมาให้ฟังแล้ว สำหรับวันนี้เวลาของทางรายการธรรมะสู่สันติก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมโปรดติดตามรับฟังสารธรรมจากทางรายการได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ก่อนจากกันขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยเป็นผู้มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกิจการงานโดยชอบสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ เจริญพร